ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดเขาวงพระจันทร์นะครับ จะมาขึ้นบันไดไปบนยอดเขาวงพระจันทร์ครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ก็วันนี้ก็ลมแรงแล้วก็อากาศหนาวมากครับ หมามาเต็มเลยครับเดี๋ยวเราไปขึ้นข้างบนกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเขาบอกทางขึ้นยอดเขาวงพระจันทร์ครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นทีนี้ป้ายก็ทะลุไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ จะขึ้นกันไปเลยครับ ตอนนี้ก็เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับ ผมก็มาแต่เช้าเลย เราขึ้นกันไปเลยครับ มันจะย้อนแสงนิดนึงครับเพราะพระอาทิตย์ขึ้นเพิ่งขึ้นข้างหลังเขา ทางวัดก็เตรียมตกแต่งไว้แล้วครับเพราะว่าจะมีงาน เทศกาลขึ้นเขาวงพระจันทร์ครับวันที่น่าจะวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนี้แหละครับ นะครับทางขึ้น อันนี้ก็จะเป็น ก็จะมีพระพุทธรูปอะครับให้ไหว้ขอพร ก่อนขึ้นไปบนเขาอะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่าทาง ขึ้นนะครับกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นนะครับก็ข้างบนก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับ ลมแรงครับผมถามแม่ค้าแล้วครับแม่ค้าท่านนี้บอกว่า ลมแรงทุกปีครับ เพราะเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยลมก็แรง เนี่ยครับ อันนี้หลวงหลวงพ่อเตรียมจัดงานใช่ไหมครับ วันที่เท่าไหร่ครับเทศกาล ยี่สิบเก้าเดือนนี้ยี่สิบเก้ามกราคมอ๋อครับ หลวงพ่อก็มามาเริ่มมา จัดงานจัดสถานที่แล้วครับ นะครับ ตรงทางขึ้นเขาก็เขียนว่าหลวงพ่อสมหวังครับ มีพระพุทธรูปอยู่ ชื่อดีมากครับ หลวงพ่อสมหวัง ก็จะเดินไปต่อครับยังไม่ถึงบันไดที่ บันไดขั้นแรกยังไม่ถึงนะครับ ต้องเดินทางธรรมดาไปก่อนครับ ก็เดินมาครับก็จะเป็นทางคอนกรีตนะครับ ทางเทปูนไว้ครับ เดินออกจากวัดมาก็จะเป็น ล้อตีนเขาแล้วครับตอนนี้ มาเรื่อยๆยังไม่ถึงยังไม่ถึงบันไดนะ โอ้โหแล้วบันไดอีก สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นอ่ะ คิดดู มันก็ต้องไกลอะเนาะ ขนาดนี้ยังไม่ถึงบันไดขั้นแรกเลย ก็เดินก็เดินมาสักพักแล้ว ก็ลอยเป็นสะพานนะครับหน้าฝนตรงนี้ก็น่าจะเป็น น้ำไหลครับ น่าจะเป็นลำธารเล็กๆเทิดหน้าฝน นี่ก็เป็นสะพานเหล็กถ้าเราเดินข้ามไป พอข้ามสะพาน ก็เจอทางปูนอีก ทางคอนกรีตอีกเนี่ย ขึ้นไป ขึ้นตามเขาไปเรื่อยๆนะยังไม่ยังไม่มีบันไดนะยังไม่นับหนึ่งนะครับ พอเดินมาสักพักหนึ่ง ก็เจอ หนุมานวัดใจ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นวัดเขาวงพระจันทร์ เนี่ยครับเพื่อนๆถึงแล้วครับ บันไดขั้นแรก ของบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับ ลมแรงมากครับ ดูครับวันนี้ลมแรงมาก อุณหภูมิ สิบเก้า องศา ไปครับเราขึ้นกันไปเลยครับ เรื่องบันไดนะครับ ผมว่าปัญหาเลยคือว่า ผมตัวสูงใช่ไหมครับ แล้วบันได มันถี่อะครับ ที่มันมีหลายขั้นเพราะมันถี่ ผมต้องเดินก้าวละสองขั้นน่ะ มันถึงจะแบบพอดี ไม่งั้นเหมือนมันซอยเกินนะผมตัวสูงขายาว ใครที่เดินขึ้นมาแล้วไม่ไหวเหนื่อยครับ เขาก็มีที่พักให้ครับ ตามข้างทางนะครับ มีที่พักให้ เนี่ยครับมาขึ้นตรงนี้ก็ เห็นพระองค์ใหญ่ แต่พระองค์ใหญ่อ่ะก็ขึ้นอีกด้านหนึ่งครับ ขึ้นคนละคนละด้านกัน ถ้าไปขึ้นรอดูรอยพระพุทธบาทก็ จะไม่จะไม่ไปทางนู้น ถ้าไปพระองค์ใหญ่ก็ต้องขึ้นอีกเวลาอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ ห้าร้อยขั้นแล้วนะรู้ยัง รู้แล้วครับเพราะผมก็เหนื่อยแล้วครับ มันชันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาหยุดพักหน่อยครับ เหนื่อยช่วงนี้ เพราะเพิ่งหยุดงานมา ตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นวิวด้านล่างได้ ชัดเจนแล้วครับ ตอนนี้ก็มีร้านค้าเลยครับ ขึ้นนะร้านลุงต้อย เจ็ดร้อยขั้นจะมีร้านค้าครับ ให้พักกินข้าวพักอะไรได้ครับ ซื้อนงซื้อน้ำโดยเฉพาะน้ำห้ามขาดนะครับ ตอนนี้ก็ ถึง หนึ่งพัน ขั้นแล้วนะครับ ก็ ต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆผม ก็ไม่ได้มาครับที่เขามากันนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็อายุสี่สิบเอ็ดแล้ว <laughs> ก็เรื่องมาก่อนจะมาไม่ไหวครับ ถ้าสี่สิบเอ็ดนี่ก็ยัง ขาลากกันเนี่ยแค่พันขั้นเนี่ย ถ้าเกิดเหนื่อยก็พักครับ ไม่ต้องฝืนครับ ถึงถึงไวถึงช้าถึงเหมือนกันครับ พักดูวิวข้างล่างไปพลางๆให้หายเหนื่อย ลมแรงมากครับวันนี้ ลมก็แรงอากาศก็หนาวประมาณสิบเก้าองศาครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ขั้นเฮ้ย หนึ่งพันห้าร้อย ขั้นเองไปต่อครับ หนึ่งพันห้าร้อย ขั้นเอง ไปต่อ ก็เริ่มสูง สูงมากแล้วครับ ตอนนี้ก็สูงกว่าพระองค์ใหญ่มาเยอะแล้วครับ ลมแรงมากครับ ดูยอดกอไผ่ก็รู้ครับ วัดนี้มีหมาเยอะนะครับ แต่ หมาจะไม่ดุครับหมาเชื่องทุกตัวเลย แต่หมาเยอะๆที่วัดนี้ นี่ก็หนาวไม่หนาวก็ดูครับ ลูกหมานอนโต๊ะขดตัวสั่นกับใบไม้อะ บางก็จะมีร้านค้า อยู่ข้างทางตลอดนะครับ แต่ตอนนี้เช้าเช้าไปครับเขาก็ยังไม่ค่อยเปิดครับ ตอนนี้ก็ เพิ่ง เก้าโมงเช้าเองครับ แล้วถ้าช่วงเป็นเทศกาลนะครับคนก็จะเยอะครับแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เทศกาลครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาบอกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ขั้นแล้วครับ แล้วผมจะขอพัก กินน้ำตรงนี้ก่อนครับ มาจะมา ครึ่งทางแล้วครับ ขอพักกินน้ำก่อนครับ ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ขั้นแล้วครับ ผมก็พักเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปกันต่อเลยครับ มีเทคนิคครับ เขาบอกว่า ให้ค่อยๆเดินช้าๆนะครับ ค่อยๆเดินช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบอะครับ มันจะไม่เหนื่อยครับ ช่วงที่ผมเดินมาทีแรกผมล่อก้าวละสองขั้นเลยจ้ำเอาจ้ำเอาเหนื่อยเลย แล้วเขาเห็นคนแก่เขาขึ้นมาได้อะครับ เขาก็ค่อยเดินค่อยเดินอย่างเงี้ย เออ ก็คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็ สองพัน ขั้นแล้วครับ ก็ เลยครึ่งทางมาแล้ว เหลืออีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับ เราก็ยังไปเรื่อยๆครับ แต่ไปถึงข้างบนก็ คุ้มนะครับ หายเหนื่อยแล้วครับ ต้องพยายามครับ ตอนนี้ก็ถึง สองพันห้าร้อย ขั้นแล้วครับ พยายามหน่อยนะ <laughs> มาถึงนี่ก็ต้องพยายามนะครับ ตอนนี้เราก็ต้อง ไปร้านค้าครับ ซื้อสปอนเซอร์กันครับ ผมเหงื่อแตกมากครับเนี่ย มีร้านค้าตลอดสองข้างทางนะครับ ซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรได้ครับ ตอนนี้ผม จะกินสปอนเซอร์ก่อนละ
โอ้ยเดี๋ยวถ้ากดเอาแต่ระหว่างดูข้างหลังก็จะไม่สวยแนะนำ
ตอนนี้ก็มา สามพัน ขั้นแล้วครับ เหลืออีก เจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ก็จะถึงเป้าหมายแล้วครับ แต่พอใกล้จะถึง ทางก็เริ่มชันขึ้นชันขึ้นนะครับ มันก็ จะเปลืองกำลังมาก เพราะแรงโน้มถ่วงมันเยอะ นะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ข้างล่างเหลือองค์ติดเดียวเลย ขนาดพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็ต้องขึ้นไม้ เหมือนกันนะครับ กว่าจะถึงอะ เราก็ยังมองจากตรงนี้ สามพัน กว่าขั้นก็ยังเห็นองค์เล็กติดเดียว วัดอยู่ตรงนู้น ขนาดอากาศเย็นน้ำหนาวเนี่ย ผมก็ยังเหงื่อแตกอะผมคนขี้ร้อนด้วย เหงื่อออกง่าย แต่คนตั้งใจจริงก็ มาได้แน่นอนครับ แต่ก็ต้อง ดู สภาพร่างกายด้วยก่อนครับ ไม่ให้เป็นลมเป็นแรงอะครับ แล้วเราไปกันตุย ลุยกันต่อ นั่น <laughs> ก็ เหนื่อยก็หยุดพักครับ ชมบรรยากาศ รอบๆไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ทางเดินก็จะชันขึ้นชันขึ้นนะครับ เพราะมันจะเป็นยอดเขาครับ มันจะเป็นแต่ชันสูง ขึ้นไปเลย เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลา มีพระพุทธรูป อยู่ครับ ด้านบนองค์หนึ่ง ส่วนตรงนี้ครับก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นอยู่ตรง เขาเรียกอะไรชะง่อนหินมั้งครับจะเป็นชะง่อนเหมือนเหมือนถ้ำ เขาเรียกว่าหลวงปู่เกศครับ อยู่ตรงชะง่อนหิน ตอนนี้ก็ สามพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขั้นแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ อีกไม่ไกลแล้วครับ แต่ก็จะมี ชุดปฐมพยาบาล ไว้ <laughs> ให้ด้วยเลย นะครับ ใครเป็นแผล เป็นอะไรมีหมด ครับเราขึ้นไปต่อครับ เห็นไหมครับข้างหน้าก็ยังมีลุงครับลุงเขาก็อายุเยอะครับเขาก็ยังขึ้นได้ครับ เขาก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเขาไม่พักเลยนะครับ ผมพักแต่ลุงเขาไม่พักเลยเขาค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ จะถึงทางขึ้น ด้านบนยอดเขาแล้วครับ ดูครับลมแรงมากครับวันนี้ครับ ทั้งลมแรงทั้งอากาศหนาวครับ ในที่สุด ก็จะมาถึงด้านบนแล้วครับเพื่อนๆ ทำได้ครับ ไปกันต่อเลยครับ เนี่ยครับ พอมาถึงด้านบนแล้วครับ ก็รอยพระพุทธบาทนะครับ ก็ให้เลี้ยวไปทางซ้ายครับ ถ้าแม่นางสี่พระจันทร์ก็เลี้ยวไปทางซ้ายเหมือนกันครับแล้วก็มีห้องสุขาครับ ตัวไปทางนี้ครับ จะเขียนว่า เขาจะเขียนว่า เขานางพระจันทร์เพ็ญนะครับ นี่นะครับเพื่อนลมแรงมากครับ ลมก็แรงอากาศก็หนาวครับ ถึงแล้วนะยอดเขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เย้ เราคือผู้พิชิตยอดเขาวงพระจันทร์แล้วครับ แม้จะลมแรงแม้จะอากาศหนาวก็ไม่เป็นอุปสรรค ตรงนี้เขาให้ ถอดรองเท้าแล้วนะครับใส่รองเท้าขึ้นไปไม่ได้ครับ ไปนมัสการรอยพุทธบาทกับ ไปที่ถ้ำอะครับต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมครับ มาถึงด้านบนแล้วก็ แบบมันหายเหนื่อยเลยครับ เหมือนบนสวงสวรรค์น่ะเหมือนยอดอะไรสูงๆสักอย่างแล้วเราขึ้นมาอยู่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทางลงไปถ้ำนะครับ ลงไปถ้ำ แต่เราจะไปนมัสการรอยพระพุทธบาทก่อนครับ เรือครับ ตอนนี้ช่างช่างก็มาต่อเติมครับรอยพุทธบาท อันนี้ทำเป็นบัวรอบหรือทำเป็นอะไรครับ อ๋อครับ เนี่ยครับรอยพระพุทธบาทครับด้านบนแล้วครับ จะพามาดูวิว ด้านบนนะครับ นี่จุดสูงสุดแล้วอยู่บนบนดบที่ครอบรอยพุทธบาท มองไปด้านด้านล่าง เห็นยอดเขาอยู่ต่ำนิดเดียวเอง เนี่ยครับก่อนจะไปลงถ้ำนะครับหลังจากไปนมัสการรอยพุทธบาทแล้วครับก็ให้มาขอพรจากหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรนะครับ เนี่ยครับ ให้ มากราบขอพรก่อนครับหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ บอกเป็นพระสงฆ์ที่อายุยาวนานที่สุดในพระพุทธศาสนานะครับเป็นคนที่มาเผยแพร่พระศาสนาพุทธสมัยที่พระพุทธเจ้ายังเพิ่งมรณภาพเพิ่งนิพพานไปใหม่ๆครับ ท่านก็มาเผยแพร่พุทธศาสนาที่สยามประเทศนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็มาขอพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณยอดเขาวงพระจันทร์นะครับก็ให้มาขอพรตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอพรไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำกันต่อครับ เนี่ยครับทางลงไปถ้ำก็ จะเป็นลงไปตรงนี้เลยครับ ข้างๆมณฑป ที่ครอบรอยพุทธบาทครับ เป็นบันได ลงไป เขาเขียนว่าทางลงถ้ำครับ ถ้ำแม่นางเกศมณีศรีประจัน ผมก็เพิ่งรู้ครับว่ามีถ้ำเลยครับ นึกว่ามีแค่รอยพระพุทธบาท เป็นถ้ำครับ เนี่ยครับแม่นางเกศมณีศรีประจันนะครับ เป็นรูปปั้นอยู่ในถ้ำด้านล่างนะครับ เราก็จะมากราบขอพรขอโชคขอลาภกันเลยนะครับ มีให้ล้วงไหด้วยครับ เลขแรกครับ เลขหนึ่งครับ เลขที่สอง เลขอะไรครับ เลขสามนะครับ เลขที่สาม เลขเก้านะครับ หนึ่งสามเก้าครับ ก็ถ้าออกจากถ้ำก็ต้องปิดไฟไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีสถานที่สวยๆหรือวัดสวยๆผมก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนรับชมใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ